มาดูคู่ชิงแชมป์ครับรุ่นมิดเดิลเวทครับ160 ปอนด์ครับแฟนมวยครับ นักชกจากสหราชอาณาจักรครับ กางเกงสีดำแดงครับโจไรอันครับเจอกับเพชรใหม่เสือดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ มวยใหญ่ๆยักษ์ๆครับแฟนมวยครับ ต่อยกันทั้งหมด5 ยกครับ ไป ดูรูปเกมบนเวทีเลยครับยกละ3 นาทีพัก2 นาทีครับ ศึก RWS วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมครับ
ตกใจเลยอ่ะ บ้ามาก บ้าหรอ ร้อนหมดแล้วมึงอ่ะ
นี่พี่ โอ้ย มวยรูปร่างช่วงชกนี่นักชกจากอังกฤษนี่สูงใหญ่ยาวกว่ามากครับ อายุนี่ 19 ปีเท่านั้นครับสูง 185 เซนติเมตรครับ ที่ นักชกจากไทยเราครับอย่างเพชรใหม่นี่วัย 24 ปีครับ สูง 178 เซนติเมตรครับแฟนมวยครับ หมดยกแรกครับเดี๋ยวดูคะแนนยกแรกครับแฟนมวยครับ คะแนนยกแรกครับโอ้โหเป็นทางด้านของโจไรอันครับชนะไปก่อน 19-3 เสียงครับ มีต่อยก2ครับแฟนมวยครับ ยกแรกอย่างที่เห็นคะแนนไปครับเป็นโจไรอันครับชนะไป 19-3 เสียงครับ ยกนี้นี่เพชรใหม่ต้อง เร่งขึ้นแล้วครับในการนี้คะแนนถ้าปล่อยห่างไป2ยกนี้น่าจะ ตามกลับมาลำบากครับเดี๋ยวชมเกมบนเวทีนะครับแฟนมวยครับ หมดยก2ครับดูคะแนนนะแฟนมวยครับยก2คะแนนยก2ครับยังคงเป็นโจไรอันครับชนะไป19-3 เสียงครับ เอาครับงานยากแล้วครับแบบนี้ฮะ ลุยต่อครับยกที่3ครับแม่ไม่น่าเชื่อครับ2ยกนี้คะแนนตามหลังทั้ง2ยกเลยครับทางด้านของเพชรใหม่เสือดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ โจไรอันจากสหราชอาณาจักรหรือว่าจากอังกฤษนี่ชนะไป2ยกแล้วครับ19ครับดูว่ายก3นี่จะต้องเร่งสัก หน่อยแล้วฮะเพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้น่าจะเป็นเกมยากแล้วแบบนี้ครับ เราไปชมเกมบนเวทีเลยครับแฟนมวยครับ โอ้โอ้ โอ้ย เพชรใหม่แก เมื่อคู่นี้แกได้หันไปดูคะแนนหรือเปล่าทำไมแกยังต่อยยังใจเย็นอยู่เลยครับเพชรใหม่ตอนนี้2ยกแพ้เขาครับนี่ครับ โอ้โห เครื่องเย็นชาไปหน่อยหรือเปล่าครับเพชรใหม่ครับ โอ้ ไอ้หวาดเสียวครับ แกรอไปเร่งยก4ยก5หรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ ต่อยได้ต่อยไปครับ เอาครับเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ เพชรใหม่ขยับเดินเข้าไปครับ หมดยก3ครับเดี๋ยวรอดูคะแนนครับแฟนมวยครับ ตามนั้นครับแฟนมวยครับ ผลพวงของการเครื่องร้อนช้าครับ3ยกนี้แพ้รวดครับ30-27แล้วครับฉะนั้นอีก2ยกที่เหลือนี้ต้องมีอย่างน้อย1นับแล้วครับเพชรใหม่ครับเอาใจช่วยครับ มาครับแฟนมวยครับยก4ครับมาช่วยกันส่งพลังจิตช่วยเพชรใหม่ครับให้เครื่องร้อนไวๆครับ เอาครับ นี่ครับมาติดเครื่องแล้วครับมาดู มันต้องจังสี่แหม นำเข้าไปนี่ แตกแล้วเอ้ย มันต้องแบบนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับเครื่องติดแล้วครับเพชรใหม่ครับ สับไปเอาดิ เฮ้ย โอ้โห ของแท้มาแล้วครับ เอ้ย มาดิ โอ้เลือดไหลเป็นทางเลยครับไรอันครับ ยกสี่นี้มาโหดครับ อาดิ อย่าช้าครับอย่าช้าครับเพชรใหม่ต้องเอาอีกครับ ศอกได้ศอกไปครับ โอ้ย
จังหวะยกพอดีครับ
เอ้ย เฮ้ย ยังไงครับจังหวะนี้กรรมการต้องขอเวลานอกเลยครับ
แย่เลยครับ
จังหวะที่กระแทกกระจับครับอ๋อเดี๋ยวน่าจะมีภาพช้าครับ
ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ
ดูภาพช้าครับ เอ้ย
หน้ากรรมการก่อน ไม่โดนขนาดนั้นนะ
นี่ครับ จังหวะคาบลูกคาบดอกครับแฟนมวยดูแล้วก็พิจารณาตัดสินช่วยกันครับ แต่ตอนนี้นี่ ยังไม่ลุกครับ ยังนอนนิ่งอยู่ครับตอนนี้ รอดูว่าตอนนี้ให้พัก5 นาทีครับทางโฆษกสนามประกาศว่าให้พักไปก่อนครับ พอพัก5 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับมาชกได้ต่อไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักก่อนด้วยเหมือนกันฮะ อ๋อแฟนมวยลุกขึ้นมาได้แล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยก4ครับ3ยกผ่านนี่คะแนน30-27ครับเป็นโจไรอันครับนำอยู่ฮะ3เสียงเลยครับ สถานการณ์แบบนี้ต้องบอกว่าตกที่นั่งลำบากนะฮะทางด้านของเพชรใหม่ครับ ห้องเครื่องก็มามีปัญหาครับกำลังเร่งอยู่พอดีครับลูกสูบมาติดซะก่อนครับ มาครับ
ตอนนี้ต้องปรับกระจับก่อนครับปรับกระจับก่อน
จะต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย ยังครับ ยังอยู่ครบครับกรรมการจับดูแล้วครับ โอเคฮะเดี๋ยวให้เวลาสักหน่อยครับ มาครับสักครู่นี้ลงมามัดกระจับไปขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับน่าจะสู้ได้ต่อครับ พัก5นาทีครบแล้วครับกรรมการต้องแจ้งเตือนเล็กน้อยแล้วครับห้ามตีห้องเครื่องกันครับ ลุยต่อครับยก4ครับเวลาเหลือประมาณสัก1นาที32วินาทีครับ ไปครับ โอ้ยศอกมาอีกแล้วครับ เอาดิเอาบ้า เอ้ย มาดิก่อนดิเอา ครับอย่างน้อยต้อง1นับครับคะแนนเขาจะตีตื้นมาหน่อยครับ
เตะขาไปมีอาการเหมือนกัน
โอ้ย เวลายังเหลือประมาณสัก30วินาทีครับยกที่4ครับ
แก้ไม่ได้ครับ แก้ศอกซ้ายไม่ได้ทาง ศอกขวาตึกตั้ง
โอ้ย หมดยกที่4ครับ มาแล้วครับ เพชรใหม่มาแล้วครับจะดูคะแนนครับ มาครับ ตีตื้นมา ยก4ครับ19ครับคะแนนรวมตอนนี้ก็ถือว่าพอได้ลุ้นครับ37 3 39 37 3เสียงครับยกสุดท้ายต้องได้อย่างน้อย1นับครับเพชรใหม่ครับ เอามา เอาใจช่วยครับเพชรใหม่ครับ ดูว่าจะเร่งขึ้นเร่งได้นับหรือเปล่าครับยกสุดท้ายครับยกที่5ครับแฟนมวยครับ คะแนนนี้39 37ครับ
ไม่
โอ้ย หมดก๊อกแล้วหรือเปล่าครับเพชรใหม่ครับ เอาดิเอาหน่อย
เข้าไม่ได้
แม่หนังคนละม้วนกับยก4เลยครับ กริบเลยครับยก5นี่เงียบกริบเลยครับ โอ้โห ยก4ยังพอได้ลุ้นได้เชียร์ครับพอมายก5นี่ โอ้เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับเพชรใหม่ครับเอาหน่อยครับศอกทำงานหน่อยครับ แบบนี้ก็ อาจจะรอละครั้งหมดแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โห
โอ้ออกได้เรื่อย พยายามจะเปิด ตัวตีกัน
หมดยก5สุดท้ายครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการครับแฟนมวยครับ
Rajadamnern Stadium Middleweight Champion
ก็เป็นนักชกจากสหราชอาณาจักรครับหรือว่าอังกฤษครับ โจไรอันหรือว่า โจสิสองพี่น้องครับ คว้าแชมป์รุ่น 160 ปอนด์ครับ ของเวทีราชดำเนินครับรุ่นมิดเดิลเวทครับ 160 ปอนด์ครับ
อันนี้คนแรกนะครับ
แสดงความยินดีกับแชมป์คนใหม่ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับรายการ RWS ครับทุกวันเสาร์ครับ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทาง Workpoint TV ครับใครไม่สะดวกรับชมทางบ้านอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศสดๆครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับ และมารับชมกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแฟนมวยครับ